ในวันนั้น ฉันยังเป็นเด็กน้อย เดินตามต้อย ติดตามด้านหลังคุณยาย คล้ายดังดวงดารา ลอยตามหลังดวงจันทรา ฉันเติบใหญ่โตมา ด้วยคำสอนคุณยาย คำว่ายาย มีความหมายยิ่งใหญ่แก่ฉัน ซึ่งทุกวัน ที่ฉันเรียกท่านว่าคุณยาย คล้ายดังดวงตะวันมีความหมายแก่โลกลา ที่ส่องแสง เจิดจ้า
ธรรมยัมพุทธัสสะภะคะวะโต อุปภาคมการังกาโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ปังกุสุปังสุกูลจีวรานิ
บังสกุลจีวรานิ
สัปปาริวารานิ
สัปปาริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
尊敬的僧团，
尊敬的僧团，
我们愿以袈裟，
我们愿以袈裟
以及供养品，
以及供养品，
虔诚供养。
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
อิทังวัฏทังสัสสามิกัง ปังสุกูละจีวรัง ไมหังปาปุนาติ ผ้าบังสุกุลจีวร อันมีเจ้าของนี้ จงสำเร็จประโยชน์แก่ข้าพเจ้าในการบัดนี้
สาธุ
อิเม
อิเม
อุทกะวิชุมูเร
อุกะวิชุมูเร
สปะริวาเร
สปะริวาเร
ปฏิคันหาตุ
尊敬的僧团，
尊敬的僧团，
我们愿以
我们愿以
水电费基金
水电费基金
以及供养品
以及供养品，
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
กองทุนค่าน้ำค่าไฟ
อิมานิมะยัมภันเต Dhamma กายปฏิรูปานิ
กามทายะปฏิรูปานิ
สปาริวารานิ
接受我们
接受我们
的自身佛像
的自身佛像
及供养品
及供养品。
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
องค์พระธรรมกาย
องค์พระธรรมกาย
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปาติวารานิ
สปาริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
以及供养品
以及供养品
虔诚供养
虔诚供养
比丘僧众。
比丘僧众。
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ถวายภัตตาหารร่วมกันอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันช่วยให้กงตากสาธุสาธุสาธุ